สวัสดีครับผม วันนี้ ก็จะมาอัปเดตอาการของคุณยายเพียวแม่เพียวนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับผมก็คือ วันนี้ผลที่คุณหมอ จากที่เอาเชื้อไปตรวจได้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้แม่เพียวได้ลองใช้ยาตัวใหม่แล้วนะครับลองใช้ยาตัวที่ฆ่าเชื้อตัวเชื้อโรคโดยเฉพาะของคุณหมอที่บอกนะครับผมว่าเป็นเชื้อโรคที่ติดมาจากความสกปรกของโคลนของขี้ตมนะครับโคลน <laughs> ของโคลนนะครับ แต่ว่าคุณหมอว่าตอนนี้ยาตัวนี้มันจะทำให้แสบตาหน่อยแล้วก็มีน้ำตาไหลมากขึ้นแต่ว่า ยาเป็นตัวยาที่แรงกว่าเดิม แล้วก็ แต่ผมจาก ตาม ความสังเกตของควานช้างนะครับว่าผมว่าดีขึ้นครับตอนนี้เพิ่งใส่ยาวันแรกนะครับยาตัวที่ คุณหมอเอาเชื้อไป ตรวจนะครับเพิ่งเจอ แล้วก็เขาจะลืมตาได้บ่อยมากแล้วก็ลืมตาได้เหลือเป็นแผลหลุมหนองที่กลางลูกตานะครับเป็นสีขาวขุ่นอยู่เลยครับ แต่เขาลืมตาได้บ่อยมากเห็นควานเข้าไปแล้วก็หมุนไม่ยอมให้ถ่ายรูป แล้วจะบังเสา แต่เขาไม่หลับตาเหมือนเดิม เขาลืมตาตลอดแล้วก็เริ่มเห็นตาดำที่ขอบๆแล้วนะครับผม เหลือที่เป็นหนองตรงกลางลูกตา แต่การขับถ่ายก็ปกติกินหญ้าปกตินะครับผม แต่ก็เรื่องที่เป็นเหาสีแดงๆเป็นเหาของช้างโดยเฉพาะเลยคุณหมอว่าแต่ว่าต้องรักตอนนี้ความสำคัญก็คือต้องรักษาตาก่อนนะครับค่อยรักษาเหาทีหลังเพราะว่าคุณหมอว่ามียา ฉีดแก้เหาอยู่นี่ครับ เขาจะลืมตา บ่อยกว่าเดิม แต่ยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่ลืมตาได้บ่อย แต่ก่อนหลับตาแล้วก็น้ำตาไหลมากตอนนี้ได้ยาแล้วนะครับผม ได้ยาตัวใหม่มา คุณหมอเขา รู้เชื้อแล้วครับตัวไหนที่ จะทำลายเชื้อไอเชื้อโรคตัวนี้นะครับยาที่มาใส่ให้พังแม่เพียวนะครับ ก็คือตอนนี้ยังเป็นหนองอยู่กลางลูกตาเลยครับตอนนี้เขาลืมตาได้บ่อยมากเลย ตอนนี้ แต่ว่าตอนเช้าพ่อควานก็ เอาออกไปเลี้ยงตอนเช้าตามปกติเอาออกไปเดินออกกำลังกายนะครับไม่ให้เครียดนะครับ ไม่ให้เครียดไม่ให้แม่เพียวเครียดนะครับดู ก็คือว่า เขาลืมตาได้นานมากแล้วแบบ แต่น้ำตายังไหลอยู่นะครับคุณหมอว่า ตายาตัวนี้มันจะทำให้แสบหน่อยแต่มันเป็น ตัวฆ่าเชื้อของตัวนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> เลยแล้วแม่เพียว แต่ข้างขวานี่ก็คือว่าปกติแล้ว แต่ซ้ายยังหนักอยู่ครับ แต่ก็ดีขึ้นนะครับผมหนักอยู่แต่ก็ดีขึ้นกว่าที่มาแรกๆ ก็พ่อควานก็พยายามแบบ พาออกไปเดิน ออกไปตามหลังสวนที่โรงพยาบาลนะครับ พอให้หายเครียดนะครับผม เพราะว่าแม่เพียว ยืนอยู่กับที่อยู่นานแล้วก็ กลัวเครียดนะครับ แล้วก็ ขาหลังแม่เพียวก็ พยายามพักเท้าไขว้ขาบ่อยแบบเหมือนจะเหนื่อย แล้วก็ต้องพิงเสานอนนะครับ ไม่กล้าล้มตัวลงนอนสักทีเลยเพราะว่าแม่เพียวเป็น ช้างโบราณนะครับ เป็นช้างแก่ ไม่นอนในที่แบบ อย่างนี้นะครับก็ชอบอยู่ในป่าในธรรมชาติ ก็คือมาเจอสถานที่อย่างนี้ก็คือไม่คุ้น นะครับผม ตอนนี้ก็ลืมตาได้นานมากแล้วก็ แต่ยังเป็นหนองเป็นต้อหมอว่าเป็นหลุมหนองอยู่ในกลางลูกตา ก็ต้องรอให้ยาไปสลายตัวนั้น แล้วก็ให้เขาเพาะเชื้อขึ้นมาใหม่ ให้ลูกตาเขาเพาะเชื้อเขาจะมีแบบเนี่ยออกมาแบบ แต่ดีขึ้นครับตามความสังเกตของพ่อควานคือว่าแม่เพียวดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น เพิ่งได้ยาวันนี้แหละต้องรออีกสัก น่าจะอาทิตย์หนึ่งต้องให้ดูยาตัวนี้นะครับ คุณหมอบอกว่า เดี๋ยวจะติดตามผลไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม แค่นี้ก่อนครับโอม